ไปดูปู่ผ่องกันทุกคน ไปทำไปเรื่อยๆเลย เปิดบ้าน ไป นี่นะคะรังไก่
เลย
นี่รังไก่ เป็นไก่อะไรวะไก่ไม่ลูกอ่อน นู่นเป็ดก็มี มาหมด นู่นเป็ดตัวเล็กนะคะนี่ก็เป็ดตัวใหญ่ เดี๋ยวเราพาไปดูเป็ดตัวใหญ่กัน นี่เป็ดตัวใหญ่เดี๋ยวเราพาไปดูเป็ดตัวเล็กกัน อันนี้จะเป็นไก่ นี่นะ นี่เป็ด นี่ค่ะเป็ดนะคะ นี่ไก่นี่ก็ไก่ นี่ก็ไก่ อันนี้เป็ดด้วยเป็ดเหลืองเป็ดนี่น่ารักมาก นี่น่ารักมาก น่ารักมากเลยเป็ดตัวเหลืองๆมันกำลังฟักไข่นะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นรังเป็ดนะคะตรงนี้เป็นบ้านเป็ดตรงนี้จะเป็นบ้านไก่ เปิดกัน เราเปิดเอาไก่ เปิดยากจังเลย มันเปิดยากจังเลยอ่ะ นี่นะครับไก่ตัวเล็ก ไม่ต้องให้อันนี้ มีอยู่ ผลร้ายเลย
เคสก็มี
เล็บ นะตายก็มี นะคะตายแล้วก็จะไปโยนทิ้งนะ ตายแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวขอปิดก่อนนะ ปิด กัน เดี๋ยวหนูเข้าเราต้องปิดดีๆนะคะตายไปแล้วหนึ่งตัวเพราะหนูเข้านะเนี่ยทุกคน ไปดูไก่ตัวใหญ่ นี่นะคะอันนี้ไก่ที่มันมีไข่แล้วก็ฟัก นี่นะจ๊ะ เราไม่กล้าเข้าไปนะคะกลัวไก่ตอดเอา มันไปไหน ไปนะจ๊ะให้เบิดย่าง นี่มองนี่ก็ให้มันน้ำนี่
ใช่มันเป็นหน่อยออกแล้ว
มันทายแล้ว มันทายแล้วมันกำลังฟักนี่ก็ไก่นะคะ นะคะ กินเลยแบบ กินอร่อยมาก นี่ก็เป็นกรงไก่เนี่ยแหละไม่รู้ว่ากรงไก่หรือกรงเป็ด ตายแล้ว นี่ก็ให้ไก่ด้วย นี่ไก่ไม่ลูกอ่อนเยอะแยะเลย ไก่บ้านนี้เยอะมากค่ะ เพื่อสิเมื่อมือใด
อ้าวเมื่อใด
หนูเมื่อวันที่30
บ่
พบเมื่อวันที่เท่าใด
เมื่ออย่างแล้ว
เมื่อมืออื่นบ่
เมื่อ
บ่มืออื่นกับมือฮื้อพ่ออีพ่ออีพ่ออีพ่อสิหารถให้ เคบ่
เมื่อใดก็ได้
คิดฮอดเบะบ่
นอก
คิดฮอดไก่บ่
บ่ไก่บ่ฮอดดอก
<laughs>
อืม
ยับไปเห็นหน้าเจ้าของนำแม่แม่
พกเมื่อมือใดนะ
เมื่อใดก็ได้
เอ้า
เมื่อมื้ออื่นเมื่อมื้อนี้ก็ได้ มื้ออื่นก็ได้
อยากไปหาเบะบ่
อยากเมื่อหาเบ็ด
เบะเป็นหยัง
เบ็ดบ่สำบาย
ไผอยู่นำเบะตอนนี้
จักแล้ว บ่จัก
อ้าว
คือไผล่ะอยู่นำเบ็ดบ่จักบ่จัก
อีโพเมื่ออีโพสิไปเฮ็ดหยัง
บ่ไปเฮ็ดหยังแล้วเมื่อ
ไปพักผ่อนบ่
ไปก็พักผ่อนไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้เราก็สัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ